汉语并不难，只要每天十几分钟，每个人都能说汉语。ภาษาจีนไม่ยากครับขอแค่วันละสิบกว่านาที ทุกคนเก่งจีนได้ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เสี่ยงนะครับ หรือว่าเสี่ยง老师ครับ ครับ วันนี้เจอกันอีกนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ ยี่สิบสอง นะครับ หนึ่งร้อยตัวอักษรจีนที่ใช้บ่อยที่สุดครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่ ให้เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมนะครับ ผมก็เลยเตรียม บทไว้แล้วครับ อันนี้ก็วันนี้ก็จะเป็นประโยคนะครับชื่อสุดนะครับชื่อสุดประโยคนะครับ รู้สึกถ้าเตียงเป็นบทสนทนามันค่อนข้างยาวนะครับ ก็เลยเอาประโยคมาครับครับ วันนี้จะมีคำศัพท์อยู่สองตัวนะครับ ประโยคสั้นๆนะครับ พินยินนะครับวัวหัวฟอฟาเซียนเซียนหัวหัวนี่มีความหมายหนึ่งก็เลยแยกออกมานะครับฟาเซียนเป็นความหมายหนึ่งก็เลยพินยินต้องเขียนติดกันนะครับ ต่อไปทาเธอทาทานะครับทาก็แยกออกได้มีความหมายต่างกันเหินเหินนี่ก็แยกออกมานะครับ ส่วนข้างหลังนี้自自以以为为是自以为是อันนี้เป็นสำนวนของจีนนะครับ เป็นสำนวนของจีนสี่ตัว อักษรสี่ตัวนะครับอ่าจากนั้นก็เลยเขียนติดกัน自以为是นะครับอ้าวอันนี้ทั้งประโยคก็คือ我发现他很自以为是นะครับ我发现他很自以为是อันนี้我เราก็เรียนแล้วใช่ไหมครับ我ฉันนะครับผมอ่าส่วนฟ้าฟ้านี่เพิ่งมาเรียนวันนี้นะครับฟ้ามาเรียนวันนี้นะครับ我发现อ้าวฟ้าเรียนวันนี้นะครับฟ้าเซียนก็เพิ่งผ่านมาครับฟ้าเซียนแปลว่าค้นพบ พบเจอแต่อยู่ใน ประโยคของเราหรือในบทของเราบทนี้นะครับฟาเซียนน่าจะเปลี่ยนเป็นรู้สึกนะครับพอค้นพบไม่ได้นะครับ我发现他他ก็ผ่านมาใช่ไหมครับหล่อนผู้หญิง很เปียมาก自以为是自以为是นะครับ อันนี้จะมีคำศัพท์อยู่ตัวหนึ่งก็คือ自นะครับ自ทั้งสี่ตัว自以为是ทั้งสี่ตัว自以为是ในภาษาจีนแปลว่าหลงตัวเองนะครับหลงตัวเองมาก คิดว่าตัวเองเจ๋งตัวเองเจ๋ว自以为是นะครับ我发现他很自以为是นะครับภาษาไทยแปลไว้ว่าผมรู้สึกหล่อนหลงตัวเองมากนะครับโอเคมันมีคำศัพท์สองตัวนะครับ生词นะครับ生词ตัวแรกฟ้านะครับตัวแรกฟ้าจริงๆในบทนี้นะครับมีแค่เสียงเองนะครับ โฟร์ อาร์ นะครับฟ้านะครับ แต่ ฟ้าตัวนี้จะออกในสองเสียงนะครับที่เราใช้ใน ชีวิตประจำวันเสียงแรกฟ้าฟ้าอาจจะเป็นความหมายเดิมๆของเขานะครับฟ้าฟ้าตัวนี้แปลออกออกก็คือไม่ต้องออกเดินทาง หรือว่าเราจะออก เดินทางไปไหนเริ่มต้นประมาณนี้แต่จะเริ่มเริ่มออกเดินทางเริ่มอะไรครับฟ้าฟ้านะครับ ส่วนฟ้านี่ทั้งสองตัว เพราะว่ามีสองตัวจีนนะครับฟ้าออกได้สองเสียงใช่ไหมครับก็จะมีอักษรเต็มอยู่สองตัว อักษรเต็มตัวแรกก็คือฟ้าฟ้านี่แปลว่าออกหรือออกเดินทางใช่ไหมครับปัจจุบันบ้านเราชอบอะไรนะ คล้ายๆกับเออภาษาเต้จิ๋วที่เรียกว่าเฮงเฮงเฮงนะครับส่วนภาษาจีนก็คือฟ้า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 นะครับที่ลุยๆนะครับ ส่วนอีกเสียงหนึ่งก็คือฝ้าฝ้าเป็นเสียงสี่นะครับฝ้าเสียงสี่จะเขียนไม่เหมือนกันตัวอักษรเต็มนะครับฟาตัวแรกอีกแบบหนึ่งฟาตัวที่สองฝ้านะครับฝ้าฝ้าตัวที่เป็นเส้นผมนะครับ头发发肤นะครับอันนี้ฝ้านะ头发เส้นผมใช้แล้วก็ออกสองเสียงก็สองความหมายแต่ในบทนี้แปลว่าฟาฟาเซียนฟาเซียนก็คือค้นพบนะครับค้นพบฟาเซียนแต่ในบทเมื่อกี้บอกแล้วต้องแปลว่ารู้สึกนะครับโอเคคำศัพท์ตัวที่สองนะครับ自นะครับ自自这个自以为是นะ自以为是สำนวนจีนใช่ไหมครับ自自以为是นะครับ自自นี่แปลว่าตนเองตัวเองนะครับ自ตัวเองหรือว่ายังมีความหมายก็แปลว่าจาก จากไหนถึงไหนถึงไหนนะครับอ่า自อ่า自来自อะไรสักอย่างหนึ่ง自แปลว่าจากนะครับอันนี้ก็คือ ของเราบทนี้มีคำศัพท์สองตัวนะครับครับต่อไปเราจะมาตัวคำศัพท์นะครับก็ลบไอ้นี่ออกหน่อยนะครับเราจะต่อคำศัพท์นะครับต่อคำศัพท์ โอเคเนาะภาษาไทยก็ลบออกนะครับเดี๋ยวอันนั้นคงไว้นะครับคงไว้สองตัวนี้นะครับอ้าว ครับคำศัพท์ตัวแรกนะครับซึ่งสือนะครับตัวแรกนะครับ คำศัพท์ตัวแรกนะครับก็คือฟ้าใช่ไหมครับฟ้า อันนี้ฟ้าครับ อ้าวพินอ้าวไม่ได้ครับครับต้องเขียนเป็นสองตัวใช่ไหมครับอ่าตัวแรกตัวเต็มหนังสือตัวเต็มก็คือ ฟ้าอ่าโอเคนะอันนี้คือหนังสือตัวเต็ม ฟ้านะครับส่วนเสียงหนึ่งนะครับฟ้าเมื่อกี้บอกแล้วออกสองเสียงใช่ไหมครับเสียงหนึ่งฟ้า โอเคตัวที่สองก็คือฝ้า ฝ้า นะครับอันนี้เสียงสี่นะครับฝ้าเดี๋ยวเส้นผม ผมนะครับฉะนั้นอักษรสองตัวครับฟ้าฟ้านะครับโอเคเราใส่ไปทั้งสี่เสียงนะครับออกเสียงฝึกออกเสียงก่อนนะครับ for r นะครับ ครับเราจะออกเสียงทั้งสี่เสียงนะครับ อ่าเสียงแรกนะครับฟ้าฝา ฝาฟ้าใช่ไหมครับเสียงแรกฟ้าสองฝา สามฝาเสียงสี่ฟ้านะครับขออ่านหน่อยนะครับ ฟ้าฝาฝาฟ้านะครับขออ่านอีกรอบนะครับฟ้าฝาฝาฟ้านะครับฉะนั้นเมื่อกี้บอกว่าตัวอักษรตัวนี้ออกสองเสียงครับเสียงแรกฟ้ากับเสียงสี่ฟ้านะครับฟ้าโอเคฟ้าตัวนี้เมื่อกี้บอกแล้วฟ้าถ้าเสียงแรกในคำศัพท์บอกว่าแปลว่าค้นพบ เอ่อค้นพบหรือว่าออกเดินทางหรือว่าเริ่มนะครับฟ้าฟ้าคือเส้นผมใช่ไหมครับครับวันนี้เราก็จะไม่เขียนตามอักษรเต็มเราเขียน อักษรตัวโยกนะครับเราลองดูเราจะเขียนยังไงครับ书写นะครับภาษาจีน书อ่าโอเคนะ书写อ่า书写ก็คือการเขียนนะครับฟ้าฟ้าเราต้องเขียนนี้ก่อนครับหนึ่งนะครับอันนี้มา เขียนอันนี้ก่อนฟ้านะครับโอเคขีดที่สอง อันนี้มานะครับต่อไปสิ่งที่สาม เคที่สี่นะครับอ่าต่อไป โจทย์นี้โจทย์สุดท้ายอ่านี่ยาวเกินไปก็ลบออกหน่อยนะครับยาวเกินไปลบออกหน่อยอ่าก็คือฟาฟานะครับฟา แค่อย่างนี้ง่ายๆนะครับก็จำง่ายนะครับฟา ฟาเราลองดูไอ้ที่จะแต่งกับไอ้ คำศัพท์ที่เราเรียนมานั้นมีอะไรบ้างนะครับฟาเนี่ยคืออ่า ตัวแรกๆเช่นอะไรครับอ่าอันนี้แต่งเป็นคำนะครับเฟินฟา เฟิน อ่า เฟิน ฟานะครับพินยินนะครับเฟิน ฟาโอเคนะเฟินฟา เฟินฟ้าอ่าเฟินฟ้าแปลว่าแบ่งจ่ายไปอ่าเจียงแบ่งออกไปจ่ายออกไปแบ่งจ่ายไปเฟินฟ้าอ่า把东西分发下去ก็เอาของแบ่งออกแบ่งแบ่งออกไปนะครับก็เรียกว่าเฟินฟ้านะครับโอเคตัวที่สองต่อไปฟ้า ฟ้าสิงอันนี้พินยินนะครับฟ้า สิงอ่าสิงเราก็เพิ่งเรียนแล้วใช่ไหมครับฟ้าสิงฟ้าสิงนี่ก็แปลว่าพิมพ์ดิบหรือว่าจำหน่ายสมมติจะใช้หนังที่เราออกหนังสือพิมพ์หรืออะไรหรือนิตยสารก็ฟ้าสิงโอเคฟ้าสิงก็คือพิมพ์ดิบหรือว่าเอ่อจำหน่ายนะครับฟ้าสิงอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่สามนะครับตัวที่สาม ฟ้าเหมือนกันนะครับฟ้าอันนี้ก็เลยเรียนแล้วใช่ไหมครับเมี่ยนอ่าฟ้าเมี่ยนใช่ไหมครับ อ่าฟ้าฟ้าเมี่ยนโอเคเนาะลองดูนะครับฟ้ามวยอาน เมี่ยนอ่าฟ้าเมี่ยน ฟ้าเมี่ยนอ่าฟ้าเมี่ยนก็คือบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเจอนะครับอ่าฟ้าเมี่ยนก็คล้ายๆเราหนึ่งข้าวเหนียวนะครับแช่ต้องไปแช่ อ่าอันนี้ฟ้าเมี่ยนก็คือคนจีนนวดแป้ง นวดจีนแล้วเราพักแป้งนะครับเอาแป้งไปพักไว้นะครับนวดแป้งเสร็จก็พักแต่ว่าฟ้าเมี่ยนนะครับส่วนต่อไปตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่ ตัวที่สี่ก็คือตามในหนังสือของเราใช่ไหมครับตัวที่สี่อันนี้ก็คือฟา ฟาเชียนนะครับ อ่าฟาเชียน ฟาเชียนไม่ต้องเขียนเพียงพินยินมีแล้วใช่ไหมครับฟาเชียนก็แปลค้นพบนะครับค้นพบอ่า他发现的啊这件事他发现有不对地方เรื่องนี้เขาค้นพบพบเจอนะครับ发现了什么发现了石油เลยผมเจอน้ำมันใช่ไหมครับต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่ห้า ตัวที่ห้าอันนี้ฟ้า เซิง มายาวไปหน่อยนะครับกลัวบางท่าน ดูแล้วไม่ชินนะครับฟ้าเซิง โอเคนะฟ้าเซิง อ่าฟ้าเซิง 发生ก็คือเกิดเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งเช่น发生什么事了เกิดเรื่องอะไรนะ发生了不好的一些事情เกิดเรื่องที่ไม่ดีนะครับอ่า那里发生交通事故ที่นั่นได้เกิดเรื่อง เอ่ออุบัติเหตุทางการถนนนะอันนี้ก็คือ发生นะครับอีกตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายก็คือเมื่อกี้บอกว่าออกได้สองเสียงใช่ไหมครับอันนี้ก็ตัวสุดท้ายเอ่อฟ้าเฉียวอันนี้ตัวที่หกนะครับ อ่าฟ้าอันนี้ออกเป็นเสียงสีนะครับฟ้าเฉียวนะครับโอเคออกเป็นเสียงสีนะครับ อันนี้ for r ฟ้า c l เฉียว อ่าฟ้าเฉียวง่ายๆนะครับฟ้าเฉียว ฟ้าเฉียวฟ้าเฉียวก็คือหมายถึงว่า เพื่อนโตโตด้วยกันขึ้นมาตั้งแต่เด็กๆเขาเรียกว่าฟ้าเฉียวถ้า是我的发小หมายถึงโอ้โหเป็นเพื่อนที่เล่นเล่น โตด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆครับอันนี้คือคำศัพท์ตัวที่หนึ่งนะครับต่อไปเราจะต่อคำศัพท์ตัวที่สองนะครับลืมครับตัวอักษรภาพหรือตัวอะไรอักษรที่เราจะจำนั้นนะครับที่เราเขียนฟาก็คือ อ่าเขียนฝั่งนี้ก่อนใช่ไหมครับฟานี้ดูตัวอักษรโบราณนะครับอักษรโบราณหรืออักษรภาพก็คือเอ่อจะเหมือนกับก็คือมีมีรอยเท้าสองข้างแล้วส่วนที่ตรงกลางจะมีมือข้างหนึ่งถือ ลูกศรธนูกำลังจะโยนออกไปนะครับแล้วก็ข้างหน้าจะมีรอยเท้าอันนี้แสดงว่าเรากำลังจะความหมายของเขาก็คือกำลังจะออกเดินทางก็คือจะโยนธนูออกไปเท้าก็หมายถึงกำลังจะเดินนะครับกำลังจะเดินฉะนั้นฟานะครับตัวตัวอักษรนี่ก็เหมือนกับฟานี่แหละฟาตัวอักษรเต็มตัวเรียกครับฟาก็หมายถึงกำลังจะออกเดินทางนะครับเดินทางครับฟาครับโอเคต่อไปเรามาดูคำศัพท์ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเขียนง่ายๆนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ก็ง่ายนะครับอ่าออกเสียงออกเสียงจื้อจื้อนะครับจื้อจื้อโอเคจื้อหมายถึงตนเองนะครับจื้อนี่หมายถึงตนเอง ตนเองหรือว่าจากไหนจากไหนถึงไหนนะครับจื้อนะครับจื้อโอเคเรา ฝึกออกเสียงนะครับ ครับจริงๆแล้วอันนี้ต้องมีโจทย์หนึ่งใช่ไหมครับต้องมีโจทย์หนึ่งต้องมีโจทย์หนึ่งนะครับแต่เมื่อเราเขียนเสียงวรรณยุกต์เข้าไปเราก็ต้องทับไอ้โจทย์ออกไปเสียงหนึ่งใช่ไหมครับจือเสียงสองจือเสียงสามจือเสียงสี่จือนะครับโอเคนะ จือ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 อันนี้ก็ทั้งสี่เสียงครับจือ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 นะครับส่วนที่ในบทของเราก็เป็นเสียงสี่นะครับอยู่ที่นี่จือโอเคจือจือครับส่วนจื้อจื้อเนี่ยก็คือตัวอักษรที่มาจากจมูกของเราจื้อไม่ต้องตนเองใช่ไหมตนเองเมื่อเราชี้ตนเองก็คือชี้ที่จมูกในอ้าวตนเองนะครับฉันเองอ่าจื้อจื้อเนี่ยอักษรภาพก็มาจากจมูกนี้นะครับมาจากจมูกเรียกว่าจื้อจื้อเรียกตนเองหรือว่ามาจากไหนครับอ่าจื้อจื้อจื้อหนาเต้าหนานะครับเช่นตัวแรกก็คืออ่าเรามาเปลี่ยนเป็นคำหรือประโยค เปลี่ยนเป็นคำนะครับอ่าจู่ 词อ่านี่เปลี่ยนเป็นคำ短语ใช่ไหมครับอ่า短语短语นี้คืออ่าวลีสั้นๆหรือว่า句子句子ก็เป็นประโยคประโยคนะครับโอเคส่วนมากจะได้แต่คำว่า组词ได้แต่词ก็คือวลีนะครับเช่นตัวแรกนะครับอ่าตัวแรกนะครับหลายหลายเราผ่านมาใช่ไหมครับหลาย字อ่าเลอไอหลาย字来自来自เดี๋ยวมาจากอ่า我来自中国อ่า我来自中国我ไม่เอาใช่ไหมครับ我ข้างบนก็ได้เอาเติมไปนะครับ我来自中国อันนี้ก็คือเตรียมเป็นประโยคใช่ไหมครับ我来自中国我来自中国อ่าพินยินนะครับ我เลอไอ来自中国我来自中国ความหมายคือฉันมาจากประเทศจีนหรือ我来自曼谷มาจากกรุงเทพ我来自泰国มาจากประเทศไทยนะครับอ่าหรือมาจากบ้านนอก我来自乡下ฉันมาจากบ้านนอกอันนี้คือ来自นะครับอันนี้来自โอเคตัวที่สองนะครับตัวที่สอง第二นะอันนี้คือ自用自用อันนี้คือ自用โอเคเนาะอ่า自用自用เดี๋ยวใช้เองอ่าฉันใช้เอง我自用ใช้เอง你买那么多东西干嘛自用เอาซื้อของเยอะขนาดนี้ทำอะไรอ่า自用ก็ใช้เองอ่า你买两辆车干嘛ซื้อรถสองคันทำอะไร我自用ใช้เองนะครับอันนี้เขาเรียกว่า自用ก็คือใช้เองนะครับอีกตัวที่สามนะครับตัวที่สามอยู่ข้างหลังนี้นะครับ自学自学อ่าพินยินนะครับ自学自学ก็แปลว่าเรียนด้วยตนเองเรียนด้วยตนเองเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับอ่าแต่มีประโยคก็คืออะไรครับ我เอา我แล้วกันหรือเอา他เนาะ他自学อ่า他自学อะไรครับ他自学เอ่อ中中อะไรเนาะ文ไม่รู้เรียนเนี่ยนะครับอ๋อ中文文ยังไม่เรียนใช่ไหมครับ他自学中文หมายถึงว่าเขาเรียนภาษาจีนด้วยตนเอง他自学中文นะครับ自学中文อันนี้เราวงเล็บเพราะยังไม่เรียนนะครับ他自学中文ไม่เป็นไรแล้ว他自学中文อ่า文ข้างหลังใช่ไหมครับ他自学中文นะ他自学中文เขาเรียนภาษาจีนด้วยตนเองอันนี้คือ自自学อีกตัวหนึ่งคือตัวสุดท้ายตัวที่สี่นะครับ自主อ้าวกลายเป็นสีนี้แล้วนะครับอ้าว自主自主自主นะครับอ่า自主自主ก็คือสามารถตัดสินใจด้วยตนเองได้ ทำอะไรตัวเองจะทำอะไรเป็นตัวของตนเองเขาเรียกว่า自自主อ่าถ้าหนึ่งก็自主ก็คือเอารู้ตัวแล้วรู้ตัวเองเป็นอ่า做事情能够自主了ก็ทำงานทำการอะไรก็ตัดสินใจด้วยตัวเองได้แล้วเรียกว่า自主นะครับฉะนั้น自ตัวนี้ก็คือ ใน สี่ตัวแล้วใช่ไหมครับอ่า自ในสี่ตัวแล้วอ่าเราลองอีกตัวหนึ่งมีไหมครับ自自 คู่กับในของเราตัวที่ห้านะครับ自个儿อ่า自个จริงๆต้องมีเออตัวหนึ่งนะครับตามไปปักกิ่ง自个儿自个อ่า自个แปลว่าอะไรครับ自个ก็คือ自个เนี่ยตนเอง我自个来的ฉันมา มาเองฉันมาเองประมาณนี้我自个来的他自个来的เขามาเอง自个ครับไอ้นี่ก็บทนี้ง่ายๆนะครับมีคำศัพท์ที่สองตัวฉะนั้นคำศัพท์เราก็จบแค่นี้นะครับเหมือนเดิมก่อนที่จะจบเรามาสรุปดูว่าเอ่อพินยินในเรียนอะไรไปบ้างนะครับมีสระอะไรบ้างเสียงพยัญชนะอะไรบ้างนะครับต่อไปตัวแรกก็คือเสียงอะไรพยัญชนะใช่ไหมเ声母声母พินยินสองตัวฉะนั้น声母ก็มีแค่สองตัวครับตัวแรกก็คือ โฟร์ อาร์ อันนี้ โฟร์ นะครับ โฟร์ นะครับตัวที่สองก็คืออะไรครับ字字字อ่าต่อไป韵母เสียงสระนะครับ 韵母เสียงสระนะครับอ่า韵母韵母มีอะไรบ้างครับ โฟร์ อาร์ ฟานะครับฟา เดี๋ยวตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้แยกออกไม่ได้นะครับฉะนั้นส่วนที่คำว่าจื้อตัวนี้เราจะแยกตัวนี้ออกมาไม่ได้นะครับนะครับออกเป็น e ไม่ได้เพราะอันเป็นเสียงของ ในภาษาในภาษาจีนนี้ จะมีพินยินอยู่ หกตัวเจ็ดตัวอ่าจื้อ ซือ ซือ จื้อ ชื่อ ชื่อ 日ครับ ในเจ็ดตัวนี้ตัวนี้คล้ายๆเสียง e นี้จะไม่ได้ออกเป็นเสียง e ในภาษาจีนเจ็ดตัวนี้เขาเรียกว่า整体认读整体认读整体认读ก็คือว่าอันนี้จะไม่แยกออกมา นะตัว e ไม่แยกออกมาแล้วเข้าใจง่ายๆก็คือตัว e ที่เราเนี่ยคล้ายๆกับว่าให้เรามาใส่เสียงวรรณยุกต์แล้วกันนะครับก็ออกเสียงของไอ้พวกนี้เหมือนกันไม่ได้ e e ตัวนี้ e มีไม่มีก็เราก็ออกเสียงตัวนี้ อ่าสมมติเรา e ออกอันนี้ก็ออกเสียงเป็น z c s ถ้ามี e ก็ออกเสียง z c s เหมือนกันนะครับอ่าฉะนั้นก็คือ z c s อะไร z c s สมมติเรานี่ออกนะครับ เอา e ออกทุกตัวนะครับ เอา e ออกทุกตัว ไอ้นี่ก็ออกเสียงเขาเหมือนเดิมนะครับก็ z c s z c s ออกเสียงมันเองนะครับฉะนั้นตัวนี้แยกออกมาไม่ได้นะครับอ่าฉะนั้นตัวนี้ก็มีไอ้นี้ข้างล่างก็เลยไม่มีนะครับไม่มีฉะนั้นวันนี้เราจะมีอะไรเสียง พยัญชนะสองตัวใช่ไหมครับ for กับ z for กับ z ส่วนที่เสียงสระจะมีอะไรครับสระ r สระ r นะครับดังนั้นวันนั้นเราก็มาสรุปอีกรอบก็คือส่วนที่ถ้า z c s มีเสียงตัว e หรือว่า z c s มีเสียงตัว e นี้ตัว e นี่ออกเป็น e ไม่ได้นะครับก็คือเขาเรียกว่า整体认读ก็ออกเสียงไปเลยอย่าไปแยกเขานะครับโอเคนะอ่าสรุปก็คือวันนี้มีเสียงพยัญชนะสองตัว for กับ z เสียงสระมีตัวเดียว r นะครับ r for z r นะครับส่วนประโยคก็คือ我发现他很自以为是我发现他很自以为是自以为是ก็คืออะไรนะหลงตัวเองมากใช่ไหมหลงตัวเอง你不要太自以为是ก็คือเธออย่าหลงตัวเองเกินไปนะอ่า我自以为是เฮ้ยฉันหลงตัวเองว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับครับเอ่อส่วนบทนี้ก็สั้นๆนะครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับอ่าถ้าชอบใจถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ